สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พระหลวงปู่ทวดมาใหม่หนึ่งองค์นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อสำริด หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ A รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สี่เก้าห้าสาม อันนี้เป็นสำริดนะครับขัดเงานะครับผม ก็จะมียาขัดนะครับ องค์พระนี่ เป็นขนาดหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดมาตรฐานเลยนะครับแต่ว่ากล่องของเขาเนี่ยจะใหญ่ กว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโคเยอะเลยนะครับผม เนื้อสำริดนะครับขัดเงาแบบนี้นะครับสร้างนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ออกที่วัดช้างให้นะครับประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ พระลันเลขทุกองค์นะครับผมพระรุ่นนี้เลยเป็นพระยอดนิยมนะครับที่เขาเล่นหากันนะครับผม เพราะว่าจำนวนสร้างเนี่ยไม่เยอะจนเกินไปนะครับหนึ่งใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนื้อสำริดขัดเงาแบบนี้นะครับออกจากวัดตอนนั้นองค์ละ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่า ด้วยความนิยมนะครับผมราคาเนี่ยเอ่อขึ้นนะครับแล้วก็พุ่งพุ่งเรียกได้ว่าพุ่งทะยานเลยนะครับสำหรับ รุ่นสี่เก้าห้าสามนะครับเพราะว่าได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของเจ้าวาดวัดช้างให้นะครับณขณะนั้นแล้วก็องค์ปัจจุบันนะครับคือพ่อท่านหยวนนะครับผม นี่นะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าพระเนี่ยสร้าง Limited Edition นะครับแบบนี้นะครับแล้วเป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับยังไงนะครับราคาก็ต้องเดินอย่างแน่นอนนะครับ องค์นี้ผิวสวยมากนะครับผม ผิวสวยนะครับ ต้องเช่ามานะครับผมเพื่อที่จะลงในช่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึงนะครับผม เนื้อสำริดนะครับ <coughs> หนึ่งใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นแล้วพระชุดนี้นี่เป็นเลขสามหลักนะครับ พระนี่ก็เล่นเลขกันด้วยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับผมเลขสามหลักนี่ก็จะแพงฝ่าสองหลักเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่เรียกได้ว่ายอดนิยมนะครับผม เก็บได้นะครับอนาคตนี่กำไรนะครับมีกำไรอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญพระองค์นี้สวยด้วยนะครับผม เก็บทั้งทีก็เก็บให้สวยๆนะครับ ราคาถ้าเขาขึ้นไปเราก็จะได้ ราคาเหมือนเขานะครับผมถ้าเราเก็บพระไม่สวยเนี่ยก็ราคาเราก็จะย่อมลงมากว่าเขานะครับ เทียบกับ นี่นะครับผมจะเป็นพิมพ์ A เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นปีสามเก้านะครับผมอันนี้เป็น เลื่อนสี่เก้าห้าสามนะครับ นี่ก็ลงไปแล้วนะครับผมลงไปในช่องแล้วนะครับก็ตามไปดูไปชมกันได้นะครับเนื้อเงินผิวสวยๆนะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพ ดูง่ายๆนะครับ เช่าพาผมนี้สบายใจได้นะครับเรื่องความแท้สวยเดิมนะครับผม เก็บให้แท้นะครับ <coughs> อนาคตขึ้นแสนเราจะได้ใช้ตังแสนนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อแบบถูกๆนะครับแบบไม่กี่พันนะครับ แล้วพอพระเขาขึ้นไปเนี่ย เราเสียเวลารอมาเป็นหลายปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วปรากฏว่าเก๊นะครับก็ มันน่าเสียดายเวลานะครับผม ก็กลับมาดูองค์นี้กันต่อนะครับองค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อสำริด นะครับผม ขัดเงา สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นี่นะครับ ราคาออกจากวัดห้าร้อยบาทนะครับผม ก็ผ่านมาสิบสองปีแล้วนะครับผม เงาแวบเลยนะครับ นี่ผิวเดิมเลยนะครับนี่ยาขัดนี่แห้งคาเลยนะครับ คราวนี้สวยนะครับ ลำปึ๊กเลยนะครับ เก็บผางเก็บให้สวยๆแบบนี้นะครับผม เงาแวบนะครับนี่ผิวเดิมนะครับผมไม่ปัดแต่งเช็ดล้าง ใดๆเลยนะครับก็ดูกล่องกันแล้วกันนะครับว่ากล่องนี้สภาพแบบกิ๊บนะครับผมเจ้าของเก็บดีนะครับ เลื่อนสองนะครับผมรุ่นนี้เขาเล่นกันไปยันต่างประเทศนะครับมาลงมาเลนะครับ เขาเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นผายอดนิยมนั่นเองนะครับผม ผิวนี่จี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคู่ติดต่อไปนะครับผมผมได้ทองทิพย์ขัดเงากับสำริดขัดเงามานะครับก็เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้นวะมาองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ มีพี่ท่านหนึ่งปิดไปแล้วนะครับแล้วผมก็รับรองให้เลยนะครับว่าอนาคตนะครับยังไงก็กำไรอย่างแน่นอนนะครับรุ่นนี้นี่ เล่นนะครับเล่นไปแล้วนะครับผม โค้ดนะครับมีถึงหกชุดด้วยกันนะครับ หรือหกตัวนะครับผม โค้ดทอทหารโค้ดคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เลื่อนสมณศักดิ์ สองห้าห้าสามแล้วก็ด้านล่างนี่เป็นหมายเลขประจำองค์นะครับหกหกศูนย์ หนึ่งใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับหมายเลขสามหลักนะครับเลขเบิ้ลๆด้วยนะครับผม ผานี่ผิวจี้จริงนะครับ เก็บดีนะครับผมผมก็จะจับมาให้โดนหน้าพระกับหลังพระเลยนะครับก็จะให้โดนข้างอย่างเดียวนะครับผม มียาขัดคาอยู่ตามซอกนะครับองค์นี้ สวยนะครับ ออกวัดช้างให้อย่างแน่นอนแล้วก็มีในสารระบบนะครับมีในรายการประกวด พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับรุ่นนี้เก็บได้เล่นได้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม <coughs> จมูกเป็นชมพู่เลยนะครับ ปากนี่เป็นกระจับเลย เส้นหน้าผาก สวยนะครับ องค์นี้ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะลงคู่ไปนะครับผม กับ เนื้อทองทิพย์นะครับ เพราะว่าได้มาคู่นะครับ พี่ เอ่อที่เช่าหาด้วยกันมานานแล้วนะครับ รู้จักกันมานี่ น่าจะเป็นริมริมสิบปีนะครับ ผมที่อยู่หาดใหญ่ แบ่งมาให้นะครับผม ทองทิพย์ก็สวยใช้ย่อยนะครับ ทองทิพย์นี้หมื่นห้าห้าร้อยนะครับผม ทองทิพย์ออกจากวัดสี่ร้อย สำริดอันนี้ออกจากวัดห้าร้อยนะครับ องค์สำริดขัดเงาองค์นี้นะครับ องค์สำริดขัดเงาองค์นี้พระสวยจัดๆแบบนี้นะครับ สี่เก้าห้าสามนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ได้นะครับ ทั้งความสวย และเลขสามหลักนะครับผม เลขสองหลักก็ราคาขยับขึ้นไปอีกนะครับ เลขหนึ่งหลักนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยู่ในมือผู้หลักผู้ใหญ่หมดแล้วนะครับผม ส่วนเลขแปดเลขเก้าเก้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทองทิพย์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็สำริด ขัดเงาผิวสวยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ผมจะลงคู่กันไปนะครับ พระสวยมากนะครับผม ก็เป็นอีกพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ว่าถือว่าก็เป็นพระที่ไม่เก่ามากนะครับผม แต่ว่าเอ่อได้รับความนิยมไปแล้วนะครับ ติดลมบนไปแล้วนะครับผม ทั้งสอง เอ่อ ทั้งสององค์นี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เลื่อน สี่เก้าห้าสาม นะครับ เซียนเล็กเซียนใหญ่เล่นหมดนะครับ รุ่นนี้ ก็ถือว่าหน้าแฝนนะครับ เพราะว่าเป็นพิธีเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม เป็นพระพิธีใหญ่ แล้วก็ถามว่าเก็บได้ไหม เก็บได้นะครับ กำไรในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์งานใหญ่นะครับผม งานนี้พิธีใหญ่ ผิวสวยทั้งคู่นะครับผม แล้วก็นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ